พาทุกคนมาชมบ่อปลานะคะ ดูซิดูซิตั้งแต่ฝนตกลงมา <laughs> น้ำขึ้นมาเยอะเลย น้ำขึ้นมาเยอะเลยค่ะทุกคน นี่นี่นี่ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ขึ้นมาเยอะแล้ว ชมบ่อปลากันค่ะ ยามเย็นนะคะ ที่บ้านสวนละมูลรักจัง ชมบรรยากาศโดยรอบค่ะ ฝั่งนู้นเป็นทิศตะวันตกนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะ สวยไหม สวยไหม รักจังมาถ่ายคลิปนะคะ อ่า มาถ่ายภาพ เก็บบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินค่ะ แสงท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวยไหม สวยไหม นี่คือบ้านกลางน้ำค่ะทุกคน อ่า บ้านกลางน้ำนะคะ ก็จะนี่ก็จะมีที่เดินลงมานะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทอเรสหรือว่าเป็นท่าน้ำนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ มาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้เพื่อที่จะเลี้ยงปลาได้สะดวกนะคะ แล้วก็ชมบ่อปลาได้อย่างใกล้ชิดนั่นเอง ตอนนี้พ่อเลี้ยงปลาไปแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะไม่เห็นปลากันแล้วนะคะ ชมบรรยากาศโดยรอบไปก่อนแล้วกันนะคะ น้องหมาก็มาด้วยค่ะ น้องมีทองก็มา น้องมีบุญก็มา อ่า นี่ค่ะ <laughs> พอดีฝนตกนะคะ ฝนสาด น้องชายผ้าใบลงยังไม่ได้เอาขึ้นเลยค่ะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นความชัดเจนนะคะ บนบ้านกลางน้ำค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คนคงอาจจะมองไม่ชัดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ชมบรรยากาศโดยรอบไปก่อนละกัน นี่นี่น้องมีทองลงมาทำอะไรคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ ที่บ้านกลางน้ำนะคะ บ่อปลาค่ะ เย้ สวยงามไหมคะ บรรยากาศดีไหม ว้าว ขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าสวยจังเลย ท้องฟ้าสวยจังเลย